คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการทำ DIY หนังยางเพื่อจะได้ง่ายต่อการใช้งานค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย เริ่มต้นการทำเพื่อนๆก็เลือกใช้ตะกร้าคัดกระจาดขนมจีนนะคะ หรือว่าแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการใช้งานแล้วก็นำถุงหิ้วมาค่ะ จากนั้นก็เทหนังยางลงไปตรงกึ่งกลางเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำหนังยางนะคะมาหนึ่งเส้น ครอบเข้าไปตรงส่วนของปากถุงค่ะ ดึงลงไปด้านล่าง จากนั้นก็คลี่ปากถุงออก แล้วก็คล้องตรงส่วนของฐานกระจาด เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน แล้วก็มัดให้แน่นเลยค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการ DIY หนังยางเพื่อจะได้ง่ายต่อการใช้งานค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพัดด้วยนะคะ